สวัสดีครับทุกๆคนครับตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่อง The Ghost Radio นะครับก็เหี้ยแหละไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็ติดลิขสิทธิ์หรอกไอ้ควาย สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับ Channel Guideline นะครับเรามาเล่นโหมด Manager นะครับโดยเราจะเล่นเป็นฝั่งเดียวสองคนครับก็ค่ายแม่งวุ่นวายตายห่ากันไปเลยโอเคเราจะมาเลือก Manager กันก่อนเราจะเลือกจากคนที่ฮวงจุ้ย ก็คือ
นี่
เออนี่ฮวงจุ้ยใส่ชุดสูทนะ หน้าเหมือน
การเป็นโค้ชที่ดีต้องมีชื่อที่ดีเหมือนกัน
อ่าทุกคนครับโหวตชื่อกันมาเลยครับเดี๋ยวผมจะนั่งรอ
โหวตแล้วกูจะได้เล่นเมื่อไหร่ล่ะ <laughs> ขอร้อง
ชื่อเออชื่อว่าอดัม
อาดามจัดไปฮะไม่ดำนะ
โอเค
โอเคครับ
เอาไปเลยแต่งตัวกันก่อน อ่ะหลังจากนี้เราจะกอนะครับเราจะทำให้อดัมของเราเนี่ยเป็น
กอไปเลยก็ได้ไม่ต้องบอก
เป็นบุคคลที่ หน้าตามีเอกลักษณ์ที่สุดและโคตรหล่อกระชากใจยิ้มทีเนี่ยสาวๆหันมาตึม ไป แต่หน้าแบบอย่างผสมเอธิโอเปียเลยมีลูกเซี่ยวไทย
ยากใครยากกูเนี่ยกูยังไม่รู้เลยอีหลานก็เป็นไทยหน้าตาเป็นยังไง
เอาเอาอันเดี๋ยวตาสีฟ้าว่ะคนดำตาสีฟ้าเท่ๆเลย คนดำคนดำต้องต้องแบบคนดำยังไง
คนผิวสี
อ๋อโอเค
คนผิวสี
แล้วชื่อมึงอดัมอ่ะ
ก็ถ้าคุณบอกไม่ทำนะ
โอเคไม่ดำต้องไม่ดำตาล อย่าเหยียบผิวอย่าเหยียบผิวเหยียดขาได้อย่าเหยียบผิวไม่ตัดออกเลยเหยียบกูพูดไปแล้วเฮ้ยนั่งเรียวเลย
เอาตอนไหนเอาใส่ตอนไหน
ผิวแบบนี้เดี๋ยวเกิน แล้วฟังหูเฮ้ย เฮ้ยชอบ Peaky Blinders อันนี้แหละอันนี้แหละ Peaky Blinders เฮ้ยหรือว่าจะเป็นจัสตินบีเบอร์ดีวะ ไม่เอา
อย่าอย่าเลย
Peaky Blinders ว่ะเออนี่แหละโอ้ Peaky Blinders นี่แหละเท่สัสผมไม่ต้องเอาหนวดออกเอาหนวดแบบเอาหนวดแบบนี้วะชาวอังกฤษที่แบบมีแค่หนวดข้างบนอะ
เหมือนผู้ก่อการร้ายอะไรเฮีย อีหลาน
เออเออโอ้เชี่ย Peaky Blinders ว่ะเท่โคตรเอาอ่ะ เฮ้ยได้อยู่น่าจะ ไฟแรงเลยแบบนุ่มๆนุ่มๆไฟแรงอันนี้มา ก็ดีพลิก นี่แหละที่เราเราเยอะสัตว์เยอะมากเลยเฮ้ยแต่คิ้วสงสัยแบบเกาหลีเหมือนเดิมมาทำให้ คิ้วสงสัยแบบเกาหลี ไม่ใช่ นี่คิ้วสงสัยคิ้วสงสัย นี่คือคิ้วคิ้วคิ้วที่สงสัยไป นี่แหละ อ่ะ ทุกคนก็เห็นกันแล้วนะครับกับลุค แก๊งมาเฟีย อิตาลีชาวอเมริกันที่มีเชื้อสายแอฟริกาและมีลูกเสี้ยวไทยอยู่นิดนึงและมีลูกเสี้ยวเกาหลีด้วยเนื่องจากว่าคิ้วของเขาเป็น คิ้วที่มาจากเกาหลีนะครับผม
มึงพูดเสร็จยังกูจะได้กด advance
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยเราจะมาคุมทีมที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลมาเวลนะครับ
เดวิดมอย
โอ้โห ได้อยู่นะคือเราไปลอง test เล่นกันมาแล้วเว้ยแบบสองคนอะไอ้เหี้ยโดนโบคาร์ยิงสองศูนย์ <laughs> เอาไงดีอะ
ธรรมดาโลกไม่จำ
โอเคได้
ไป
พวกเราจะทุลักทุเลกันหน่อยนะครับ <laughs> ก็อย่าไปว่าอย่ามาว่าเราเลยนะ
มีใครมีปัญหาปะล่ะใครมีก็ปิดไปไม่ต้องดู
แหมคลิปนี้มึงแจ๋วจังเลยนะไอสัตว์คลิปแรกเห็นนั่งนั่งซึมนั่งซึมอยู่เลย
ชื่อว่า
อะไรวะเนี่ยมึงเคยเล่นไหมเนี่ย
ไม่เคยอันนี้กูไม่เคยเล่นจริงๆ
อ่ะทุกคนเราพูดกันอีกทีคือแม่งไม่เคยเล่นเลยเว้ยไอคนชวนกูเล่นก็ไม่เคยเล่นไอสัตว์ไปตัดมาตอนเสร็จ
แบบภาคแรก
manage เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยคลิปนี้ก็จะประมาณห้าชั่วโมงอะ
One minute, thirty-seven seconds later.
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วไวมากก็คือแม่งเข้าไปดูเฉยๆนี่ที่เราใส่ชุดเด็ดเข้ ไม่ดำนะ
เหมือนโค้ชไม่ว่างแล้วเอาแบบคนกวาดพื้นมามารับแบบ
เออ <laughs> บูลลี่เหรอมึงบูลลี่เหรอ
ดูดิ
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่เท่อยู่
เออเท่เท่
ถือว่าผ่าน
กูชอบหมวกอ่ะ อ่า
จอห์นสัน
จอห์นสัน
เราได้รับการเสนอจาก
คืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋ออ๋อเป็นสอนสอนสอน
ฉันตกใจเลยนะ
เออเดี๋ยวก่อน overall ยี่หกสิบสามอายุหกอายุยี่สิบ
คือเราไม่รู้ว่าคนนี้เล่นเก่งหรือไม่เก่งอ่ะเราก็จะไม่เสี่ยงอ่ะเนาะเราก็จะ reject ไป
เฮ้ยไม่ดูฮวงจุ้ยน้องเขาก่อนวะ
มึงดูเป็นเหรอเดี๋ยวก็พากูไปดูกระจกหกด้านอะไรของมึงอีก
เราจะยึด อุดมการณ์เดิมครับใครขยัน ก็ขยันเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปจัดการอะไรของเขาเลยเพราะเราขี้เกียจ เราจะ balance อย่างเดียว
จะดีเหรอ
เราจะเราจะ balance นี่แหละเราจะสร้างทีมโดยทางสายกลางพระพุทธเจ้าบอกมาไว้ ว่าสายกลางคือสายที่ดีที่สุด สายริมรถติดอย่าไปครับ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันละเราพูดกันมาสิบนาทีแล้ว เรามา
ว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วแหละดูจากทรง
เราจะมาใส่เดี่ยวกับมันสักที
เราจะ คติของเราก็คือเราจะไม่ quick sim อะไรทั้งสิ้นนะครับทุกๆแวะมาเป็นครั้งคราวเดี๋ยวจะไปเปิด channel ตัวเอง เคยมี channel อยู่แล้วไอ้เหี้ยอ้าวแล้วกูอะ
อ้าวเนี่ยคุณไม่เตรียมพร้อมอ่ะ
เอาไปคัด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  นักเตะชื่ออะไรขี้เกียจอ่าน
อ้าวนี่กูเหรอกูสีเขียวเหรอ
ใช่สีฟ้าไอ้สัตว์
อ๋อ
คนแก่เลยมึง
ไปดิเติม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 เมส
เติมแล้ว เต็มแล้วเต็มถังแล้ว เราเราเจอทีมอะไรเนี่ยยังไม่รู้เลย จิมอ่ะ
ที่แบบ ที่แบบลาวกาวอะที่แบบ
ก็คือเราไงเราเรากาว
อืมกูอุตส่าห์ไปเวอื่นมันก็ยังล่ากมาเล่นตัวเอง
มาแล้วครับ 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 ตักเข้ามานี้
สวย นี่เป็นไงล่ะอย่างหล่อเลยคนนี้
เนี่ยครับเป็นการเขาเรียกว่าใจแม่งสื่อจิตถึงกันนะครับน้องๆก็คือแบบไม่อยากจะพูดหรอกว่าแบบว่า ตักลูกเมื่อกี้ถ้าไม่ได้กูส่งนะแบบดูดิดูดิดูดิก็ดูดิก็ดูเอาก็ดูเอาเนี่ย โห โกนี่คือแบบหน้าทิ่มไข่อ่ะ
ส่ง ส่งลูกเดียวโมยัดมาเลย ถ้ายิงเองจะขนาดไหนวะ
กูตัดได้ไม่เป็นไรอันไหนเห็นเห็นเห็นมันพอดี <laughs> วุ่นวายสัสๆเลย โคตรวุ่นวายเลยไม่รู้มันเลยเล่นยังไงเนี่ยมันมาไวเกินว่ะไอ้ไอ้เฮียนี่มันมาโคตรไวอุ้ย ชิบหายละ world class ด้วยสิ กูบังเสาก่อนเลย
แต่ชนะอื่นเขาเล่น ultimate หมดเลยนะเว้ย
กูบังเสา เราจะเป็นเหมือนนี่โอ้โหถ้ากูไปบังแล้วเรียบร้อยไปแล้วอ่านเกมขาด สุดยอดจริง
อืม
ตะโกนไม่ได้ด้วยตีสี่แล้ว เอาละครับเราจะเป็นเปปเบิล เขามีแต่เป๊ปโกเดียล่าเป็นเปปเบิลตัวบนสวยงามพรามเจ็ด มาแล้วความเร็วทั้งหมดที่มีกระชากมาอย่างนี้ยังไงกลาง ตักเข้ามาอีกแล้วลูกสูตร
ยังไงอ่ะ
อีกแล้วครับนี่คือเป็นการ assist ที่สุดยอดที่สุดในจักรวาลมาเวลครับน้องๆ
แผนสวนหาย
ก็คือแบบ
ไม่อยากจะคุยเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่คุยไปแล้วอ่ะ
เขาไม่อะไรจะพูดเขาไม่อะไรจะพูด
ก็ให้คนดูดูเอาเองอ่ะเข้าใจปะมีใครคล่องปะล่ะก็มาดิ
ขี้ขิงไงวะขี้ขิงจังวะไหมไม่ล้ำลูกเดิมไหมล่ะ ทำเองกินเองอ่ะเบื่อละเบื่อส่งละ เอ้ยเป็นคนรักครอบครัว แต่ครอบครัวมีหลายครอบครัวหน่อยนะ
ทำไมเราสองคนเข้าบอลกันเหมือนเต้นระบำเลยวะแล้วก็โดน
อะไรอ่ะ เจ็บเหรอหรืออะไรอ่ะอ่ะอ่ะมึงดู อ่ะมึงดู คือเป็นลมหรือว่าไปดมเต่ามันอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อเจ็บ
ลองอยู่ให้เราไปให้เราไป ไปดิ
ไปแล้วไอสัตว์แรงไม่มี มึงว่ามึงว่ากูทำมึงว่ากูทำเองกินเองได้ปะล่ะ
นี่หัวกะโหลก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  ทำอะไร
กูจะส่งกูจะส่งแล้วกูจะส่งแล้วขอโทษ
แล้วกินอะไร
กูจะส่งแล้วกูจะส่งแล้ว กูจะส่งแล้ว มึงต้องเห็นจอยกูกดแบบ แล้วแม่งไม่ส่งให้กูไอสัตว์ ประเดิมแมตช์แรกครับ สองหนึ่ง กับ โอ ที ซี Nice ทีมไปต่อกันกับเกมอ่านว่าอะไรวะ
อ่า
Hoffenheim
ฮอฟเฟนไฮม์
Hoffenheim กับ
ฮอฟเฟนไฮม์ นี่ก็เป็น pre-season แมตช์ที่สองนะครับซึ่งตาแรกเราเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
จากการทำ assist ของกูทั้งนั้น เก่งจริงๆแล้วกูก็ไม่ได้เล่นอีกแล้ว <laughs> อะไรวะมึงไม่กดไอ้นั่นก่อน
จังหวะนี้ยังไงหัวกะโหลกมีเพื่อนสวยงามยิงแล้วกูทำอะไรเนี่ย ให้ก่อนให้ก่อนให้เราไป
มาแล้วอืม ยาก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  ไปละมาแล้วไอ้เหี้ยตัวล่าง ตัวบน ดาบัวใครว่าดาบัว เอาชิบหายละชิบหายละ ชิบหายชิบหายแล้วครับทุกคนชิบหายแล้วครับ
ยาก
ยังนิ่นอยู่ยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่
ยากหน่อยนะ
อ่าจบครึ่งแรก
<sighs> ตึงว่ะตึงจริง
ตึง
คือกูว่า เราต้องปรับแท็กติกหน่อยวะ
ปรับดิ
ว่า
แคบแคบเหรอเล่นบอลแคบเด้อ
เล่นบอลนี้แหละ
เพราะเพราะมันส่งยาวไม่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่รู้สึกรู้สึกได้นะ โอเคต่อดิ
โอเค เรามาลุยกันต่อครึ่งหลังเลยครับ
ไปเลยกันเลยครับ หมดแล้ว มีการพิงไว้หนึ่งที จ่ายคืน
อู้ โทษว่ะ
โอ้นี่แม่งแบบไฮไลท์เลยนะเว้ย ยิง โกมมือเหนียวจังวะ เย้ยคลิปนี้คลิปนี้แม่งไฮไลท์ยาวๆไฮไลท์ยาวๆ นี่นี่นี่ สวยจัดตัดมาแล้วล็อกหนึ่งทีปุ๊บ นี่ไง
เป็นยังไงล่ะโธ่
กูทั้งนั้นเมื่อกี้ <laughs> ล้อเล่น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  ล็อกช็อตเมื่อกี้สวยจัดนะครับ
น่าวิ่งไปหาโค้ดว่ะ
ล็อกสวยล็อกมึงวิ่งวิ่งยาวเลยนะ <laughs> วิ่งไปหาคนมึงวิ่งยาวเลยนะ โหล็อกเมื่อกี้สวยมากแล้วไม่ให้ดูไฮไลท์ด้วยนะไอสัตว์
เอาซีน เอาซีนเอาซีน
แล้วมึงไม่ให้ควรดูเขาดูไฮลงไฮไลท์อะไรเลยมึงกดออกมาเลย
เออว่ะลืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่าลูกนั้นสวยจัดแค่นั้นพอ จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับกับ โฮเฟนแฮมฮามเฮมคุยอะไรวะ โอเค
เราควร เราควรมา development นักเตะยังวะ
เอ่อก็ได้นะเราตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วว่ากองกลางนี่มีปัญหาสัสๆเลย
คือ มันอยู่ไหนแล้ววะไอ้เหี้ยข้าวอะ
คือเราจะเปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนบอลเวสต์แฮมให้กลายเป็นบอลบาซ่านะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง เลือกตัวที่มีความเร็วในการ เล่นบอลนะครับในการคล่องตัวเนี่ยเออเนี่ยเพิ่ม เพิ่มความเร็วเพิ่ม เอ จี ไอ อันนี้ได้เพิ่ม เอ จี ไอ ได้ short pass ด้วยนะแล้วได้ sprint speed ด้วย ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวเชียว
ดีแคนไลฟ์ที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเหมือนทำการฝึกใน stat ที่มันเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่เราอยากให้มันเล่นในอนาคตอย่างเช่นการส่งบอลการ
โอเค
inception บอลการจ่ายบอลยาวอะไรประมาณนี้
เกมสุดท้าย เจอกับชาวเก้ศูนย์สี่ สองเกมที่แล้วก็ว่าหินแล้ว
อืม
เกมสุดท้ายกับชาวเก้ครับ เกมนี้ค่อนข้างหินอยู่ แต่ว่าเห็นฟอร์มแล้วแม่งไม่เท่าไหร่วะ พูดเลย รักที่เป็นไปไม่ได้
อืม กระโดดข้ามเหมือนกูไม่มีตัวตน
แค่เป็นเหมือนเหมือนกระโดดข้ามขี้อ่ะ
มึงก็พูดเกินไป โอ
อุ้ย้เหี้ยนึกว่าเข้าไปแล้ว
ย เกือบ
มาแล้ว เติม สวยจัด ไม่ล้ำด้วย
ในมีข้างในมี
นี่ไง นี่นี่นี่ แหมทีนี้มึงเอาเองเลยนะ ไอ้ไก่ไอ้สัตว์ กูเนี่ยมีโอกาสไม่ให้กูยิงบ้างไหล
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อืม จ่ายมา ย้อนย้อนนี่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  เอาเลย ไหนก็ อุ้ย ยังได้อยู่เหรอ มาแล้ว แหม ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ความ ความนิสัยเหี้ยของเพื่อนผม
เฮ้ยมีจังหวะเราก็ต้องยิงไง
แหม กูโล่งมากๆเลย กูโล่งมากแต่มึงไม่ให้กู
มีจังหวะเราก็ต้องยิง
รอละ มันรอเขียนแล้วตอนเนี้ย สวย เหมือนไปต่อบอลให้เขาอย่างสวยงามอะครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
จริงๆทีมเราควรจะยิงได้แต่เมื่อกี้แล้วแหละ
กูท้อเลย
นี่นี่นี่ โห แพ้ชาวเก้ได้ไงเนี่ย
ไม่แพ้
โดนนำไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะ
ไม่แพ
จังหวะโง่เง่าต่อตุนของพวกเราเอง
้ทัน
เออ ไป ล้ำไหมวะ ไม่ได้ ไม่ได้ คืน อื้อหือ เสือกมีตัวซ้อนไอ้ห่าเอ้ย
โอ้ยตึงโว้ยตึงตึงตึง
เมื่อกี้ที่เงียบไม่ใช่อะไรแม่งตั้งใจเล่นอยู่ไอ้สัตว์เลย ทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ได้
จ่ายจ่ายจ่าย ไปแล้ว ต้องได้แล้วแหละ
โอ้โหไม่ทัน
ไก ไอ้ไก่
ฉันขอโทษ
คุณสองจังหวะแล้วนะเกมเนี้ย
มันโกง
เขาไม่ไม่ไม่โกงเลย
มันโกง โอ้โหตาข่ายสั่น
โอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้ว
เสียวเลย
อ่า อ่า จบเกมครับ
เกมฟุตบอลน่ะมันก็เป็นเกมกีฬาชนิดหนึ่งซึ่งมันก็ต้องมีแพ้มีชนะกันบ้าง
ที่ทำ ใช่เพื่อน
แทงสี่ข้างถลอกแล้ว
แต่ว่า คุณนะสองสองจังหวะเลยนะคุณนะ
ไม่เอาเราทีมเดียวกันเราไม่โทษกัน
โอ้โห ทุกคนผู้ชมเห็นเป็นสักขีพยานเลยว่าแบบ คือแม่งแบบโล่งเหี้ย โอเคค้างไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ กับ manager กับ Duo Manager นะครับ
ไม่เอาสักหน่อยอ่ะ
พอแล้ว กูตัดเนี่ยไม่ใช่อะไร โอเคเดี๋ยวมันจะยาวกันเกินไปกว่านี้โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะอย่าลืมกดติดตามช่อง Guideline ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีchannel ใหม่จากผมก็เดี๋ยวคอยติดตามกันดูอีกทีแล้วกัน
ครับ
ยัง
สวัสดีครับ
ยังไม่สร้างตอนนี้หรอก โอเค บ๊ายบายทุกคนสวัสดีจุ๊บ